เรากำลังจะปลูกต้นไม้บนดาดฟ้าทุกคน แต่ก่อนที่เราจะลงต้นไม้หรือลงดินเนี่ย เรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือเรื่องการระบายน้ำ เพราะว่าเราปลูกบนดาดฟ้าใช่ไหม เวลาเรารดน้ำแล้วถ้าน้ำนองที่พื้นไหลลงไปเลยชั้นอื่นนี่วุ่นวายเลยนะ แต่เรามีวิธีจัดการทำยังไง เดี๋ยวเราไปถามพี่ก๊อฟกัน พี่ก๊อฟสวัสดีครับ ที่เราจะปลูกต้นไม้บนดาดฟ้าเนี่ยพี่ แล้วถ้าเรารดน้ำแล้วน้ำมันนองที่พื้นไหลไปเลยชั้นอื่น เราจะแก้ยังไงพี่
โดยปกติแล้วถ้าเป็นกระถางแบบนี้ใส่ท่อ พี อี ก็คือเป็นท่อระบายน้ำทิ้ง
แล้วเราใช้เป็นท่ออื่นได้ไหมพี่
ท่ออื่นก็ใช้ได้ฮะอยู่ที่ความถนัดของแต่ละช่างของแต่ละพื้นที่แล้วแต่ว่าจะใช้แบบไหน
แล้วถ้าเราต่อท่อเสร็จเงี้ยพี่ เวลาเราลงดิน ดินมันจะไม่ไปอุดตันในท่อหรอครับพี่
ไม่อุดฮะเดี๋ยวเราจะมีผ้าใยสังเคราะห์ปิดตัวก้นกระถางไม่ให้ตรงรูท่อเนี่ยไม่ให้ดินลงได้
โอเคครับ นี่ก็เป็นทริคง่ายๆนะทุกคน ใครที่กำลังจะปลูกต้นไม้บนดาดฟ้าหรือบนอาคารเนี่ย ลองเอาวิธีนี้ไปทำกันดู ส่วนใครที่อยากรู้ว่าสวนบนดาดฟ้าของเราเนี่ยจะเป็นยังไง จะสวยแค่ไหน กดติดตามรอไว้เลย เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ฟัง